บทที่ ยี่สิบเจ็ด รู้สึกไม่ดีเลย ดาวเหนือออกมาจากห้องน้ำก็พบแต่เพียงความว่างเปล่า รีบสวมเสื้อผ้าแล้วออกไปตามหาวันจันทร์ คิดว่าเจ้าตัวอาจกลับไปห้องของตนเองก็เป็นไปได้ จันอยู่ในนั้นหรือเปล่า มือพยายามหมุนลูกบิด ทว่าวันจันทร์ก็คงล็อกเอาไว้ และเมื่อไม่ได้ยินเสียงตอบกลับมา ดาวเหนือก็คงร้องเรียกอยู่แบบนั้น จนกระทั่งวันจันทร์ตอบรับ พอดีจันอยากเข้าห้องน้ำค่ะ ก็เลยกลับมาที่ห้องของตัวเอง เปิดประตูให้หน่อยได้ไหม จันอาบน้ำอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะคุณเหนือ ได้ยินอีกคนว่าแบบนั้น ดาวเหนือจึงรับปาก แล้วเดินลงไปที่ชั้นล่าง ถึงแม้งานเลี้ยงจะมีอาหารมากมายให้เลือก แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้แตะต้องของพวกนั้นเลยแม้แต่น้อย วันจันทร์อยากรีบไปรีบกลับ ส่วนดาวเหนือเองก็ไม่อยากเสวนากับนักธุรกิจพวกนั้นนานเท่าไหร่นัก วันหยุดก็อยากจะหลีกเล้นกับเรื่องงาน แล้วหันมาให้เวลากับวันจันทร์มากกว่า จะว่าหลงแฟนไหม ก็อาจเป็นไปได้ นี้เป็นครั้งแรกที่วันจันทร์ยอมมีความสัมพันธ์กับคนอื่น ฉะนั้นแล้วดาวเหนือจึงรู้สึกดีและตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ทุกเวลาก็เลยอยากจะใช้กับคนรักให้คุ้มค่า ดาวเหนือไปนั่งรอที่ห้องรับแขก แม่บ้านมาแจ้งว่าอาหารพร้อมแล้ว เธอจึงสั่งให้ขึ้นโต๊ะ รออีกไม่นานวันจันทร์ก็คงจะลงมา เสียงความรื่นเริงของข้างบ้านดังมาถึงที่นี่ ดาวเหนือจึงให้คนปิดประตูบ้านจะได้เก็บเสียง สักพักวันจันทร์ก็ลงมาตามที่บอก แต่ดาวเหนือสังเกตว่าคนตัวเล็กดูไม่สดใสนัก ครั้นแล้วจึงเดินเข้าไปหา วางมือลงบนหน้าผาก ตัวก็ไม่ร้อนนี่ ดาวเหนือยังไม่คลายกังวล ด้วยว่าใบหน้านั้นดูเหมือนคนไม่สบายเท่าไหร่นัก ทางด้านวันจันทร์เมื่อเห็นข้อความที่ถูกส่งมาหาคุณเหนือจากโทรศัพท์แล้ว ความสุขที่มีก่อนหน้าก็พลันมาลายหายไปเสียหมด เธอเกิดความไม่พอใจขึ้นในอกอย่างรุนแรง ยอมรับว่าเมื่อได้อ่านข้อความ หัวใจก็พลันเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมานอกอก ความหึงหวงไหลเวียนไปทั่วร่าง ครั้นเมื่อคิดว่าจะควบคุมอาการของตนเองไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจหนีมาตั้งหลักที่ห้องก่อน อาบน้ำระงับอารมณ์ ดับความฟุ้งซ่าน และความไม่พอใจ ไม่ว่าอย่างไรคุณเหนือก็เป็นผู้ใหญ่กว่าอีกทั้งยังเป็นผู้มีพระคุณของเธอ คงไม่สามารถแสดงกิริยาที่ไม่ดีกับเขาได้ต้องให้เกียรติอีกฝ่ายและรักษาน้ำใจ อีกอย่างหากโวยวายไม่คิดหน้าคิดหลังสิ่งแรกที่คุณเหนืออาจจะทำเลยก็คือการตำหนิที่เธอละเมิดสิทธิ์ไปแอบดูมือถือของเขา เหมือนจะไม่สบายค่ะคุณเหนือเวียนหัวนิดหน่อย วันจันทร์ฝืนยิ้มออกมา ดาวเหนือจึงบอกให้เธอรีบทานข้าวจะได้รีบขึ้นไปนอน เธอนั่งลงบนเก้าอี้ที่คนตัวสูงขยับให้ เขายังคงมีสีหน้าอันแสนปกติ และนั่นทำให้วันจันทร์เกิดความเศร้าในหัวใจ คุณเหนือได้อ่านข้อความหรือยังนะ ถ้ายัง ก็ถือว่าตัวเองคิดเป็นบ้าเป็นกังวลไปคนเดียว แต่ถ้าอ่านแล้วคุณเหนือไม่คิดจะบอกกันบ้างหรือ แสดงความจริงใจให้เธอเห็นว่าคุณเหนือไม่คิดปกปิดสิ่งใด หรือไม่มีความลับระหว่างคนทั้งสอง ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่จะใจกว้างให้แฟนของตัวเองไปมีคนอื่น วันจันทร์ยอมรับอย่างเจนใจเลยว่า เธอก็เป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้น วันจันทร์ทำทีพยักหน้าขอบคุณเมื่อคุณเหนือตักอาหารให้ ความอยากอาหารแทบไม่เหลือแล้วในสมองเอาแต่คิดเรื่องข้อความเหล่านั้น รูปของผู้หญิงคนนั้นที่โชว์หราอยู่ ช่างสวยเหลือเกิน อาจเป็นคนเก่าของเขาเมื่อครั้งอยู่อเมริกา คุณเหนือเคยเล่าว่าเขาเคยผ่านผู้หญิงมาบ้าง และเจ้าตัวก็ย้ำนักย้ำหนาว่าไม่เคยจริงใจกับใคร เป็นความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยไม่จริงจัง ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงแล้ว ทำไมดูท่าว่าคนนี้จะไม่ยอมจบล่ะ มีอีกหลายข้อความที่ตามมาล้วนแล้วแต่บอกว่า คุณเหนือกับเขาสนิทสนมกันมากเพียงไหน แถมยังบอกคิดถึง และจะเอาใจคุณเหนือไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จัน จัน เป็นอะไร ดาวเหนือรับรู้ถึงอาการเหม่อลอยอีกฝ่ายเอาแต่เขี่ยข้าวในจานไปมา ส่วนใบหน้าก็ก้มต่ำ คล้ายคิดกังวล จันฝืนทานไม่ไหวค่ะ ขอขึ้นห้องก่อนได้ไหม วันจันทร์ลุกขึ้นเพราะไม่สบายใจเลยที่จะต้องร่วมโต๊ะ สมองมันหยุดคิดไม่ได้เลยว่าทั้งคู่อาจเคยรักกันและอยู่ด้วยกันมา นึกมาถึงตรงนี้หัวใจของวันจันทร์ก็เจ็บ เจ็บจนชา เกิดมาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน นี่ใช่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่า พิษของความรัก ยามมีความสุขก็หวานชื่น ทำสิ่งใดก็ให้รู้สึกราวกับอยู่ท่ามกลางวันอันแสนอบอุ่นและสดใส ทว่ายามมีทุกข์ก็ให้คล้ายกับว่ายืนอยู่เพียงลำพังในคืนที่วันฝนตก หรือคืนที่อากาศหนาวเหน็บ หิมะโปรยปราย ยามสุขก็สุขมาก ยามทุกข์ ก็ทุกข์มากเสียจริง เดี๋ยวฉันไปดูยามาให้นะ ขึ้นไปรอบนห้องก่อน จันทานยาแล้วค่ะคุณเหนือ เดี๋ยวว่าจะนอนเลย วันจันทร์ยิ้มชืด ในใจอยากถามเขาเหลือเกิน คุณเหนืออ่านข้อความพวกนั้นหรือยังนะ หากอ่านแล้วจะกล้าบอกจันไหมคะ ถ้าหากคุณเหนือไม่กล้า วันจันทร์ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับหัวใจของตนเองดี ถ้าอย่างนั้นฉันไปส่งนะ ดาวเหนือกุมมือของวันจันทร์เอาไว้ หลังจากนั้นจึงพาขึ้นห้อง เมื่อเดินมาถึง ก็เข้ามาในห้องหน้าตาเฉย คุณเหนือคะ ออกไปก่อนนะคะ จันขอพัก ดาวเหนือยินยอมกลับไปอย่างที่วันจันทร์ว่า แต่ไม่ใช่ออกไปนอกห้อง เป็นการเดินไปล็อกประตูเอาไว้เสร็จสรรพ คืนนี้นอนด้วยกันนะ จะได้อยู่เฝ้าไง ไม่ได้ค่ะ จะมานอนด้วยกันได้ยังไง เอาแบบนี้เพื่อความสบายใจ เธอนอนบนเตียง ฉันนอนที่โซฟาตรงนั้น โอเคไหม วันจันทร์คร้านจะเถียง ก็นี่บ้านเขา ทุกอย่างที่นี่มีเขาเป็นเจ้าของ แม้แต่ชีวิตของเธอก็มีคุณเหนือเป็นเจ้าของเช่นกัน เธอเดินเข้าห้องน้ำ หลังจากนั้นจึงกลับมานอนที่เตียง เชื่อแน่ว่าคืนนี้คงนอนไม่หลับเป็นแน่ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย ที่ไปเห็นข้อความพวกนั้น วันจันทร์ห่มผ้า แล้วหลับตาของตัวเองลง ทางด้านดาวเหนือไม่อยากกวนใจเจ้าของห้อง ความเป็นห่วงทำให้ดาวเหนือหน้าด้าน ขอมานอนเฝ้าวันจันทร์ ใจจริงอยากเข้าไปหา จูบหน้าผากปลอบโยน ทว่าการสัมผัสเนื้อตัวถึงขั้นนั้น คงเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดวันจันทร์ไม่อนุญาต เหลือบมองเวลาก็พบว่าสามทุ่มแล้ว ดาวเหนือยังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ ครั้นจะเปิดทีวีดู ก็เกรงว่าจะรบกวนคนป่วยเอาได้ มือถือก็ไม่ได้เอามา หากว่ากลับไปเอาย้อนกลับมาวันจันทร์ก็อาจจะล็อกห้องหนีกันไปได้ เมื่อคิดดังนั้นดาวเหนือจึงตัดสินใจนอนดีกว่า น่าเสียดายคืนวันเสาร์ทั้งที ทั้งสองควรจะได้ใช้เวลาด้วยกันสักสองสามชั่วโมงก่อนแยกย้ายพักผ่อน ดาวเหนือคิดเช่นนั้นก่อนจะตัดสินใจปิดไฟในห้องและล้มตัวลงนอนบนโซฟา ท่ามกลางห้องนอนที่มืดสนิท มีแต่เสียงของเครื่องปรับอากาศที่ยังทำงาน วันจันทร์รู้สึกตัวตื่นโดยว่าอยากเข้าห้องน้ำ เธอปรับสายตาพอมองเห็นทางอยู่บ้าง ไม่รู้ว่าเมื่อคืนหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆคือเธอหลับไปพร้อมกับความคิดฟุ้งซ่านเรื่องของคุณเหนือ วันจันทร์ลุกขึ้นแล้วก็เห็นร่างหนึ่งกำลังนอนอยู่บนโซฟา เธอขยี้ตาดูให้ชัด สมองพลันนึกออกว่า คุณเหนือขอเข้ามานอนด้วย อากาศในห้องก็หนาว แถมใส่เสื้อตัวบางขนาดนั้น ไม่แปลกหรอกที่อีกฝ่ายจะนอนขดอุตุ วันจันทร์ไปเข้าห้องน้ำทำธุระของตนเอง เมื่อเดินออกมาจึงเห็นว่าอีกคนพันขดม้วนตัวมากกว่าเดิม ตัดสินใจว่าควรปลุกเขากลับไปนอนที่ห้องดีกว่า วันจันทร์เขย่าอีกฝ่ายเบาๆ รับสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบของร่างกาย ในห้องนี้มีผ้าห่มแค่ผืนเดียว ครั้นเอาของตัวเองมาให้ อีกฝ่ายก็คงจะไม่ยอม แล้วมาทนนอนหนาวเฝ้าแฟนแบบนี้ คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกสุดเท่หรือยังไง แต่อันที่จริงแล้ว การกระทำของดาวเหนือ ก็ทำให้หัวใจของวันจันทร์รู้สึกอุ่นซ่าน คิดว่าตัวเองได้รับการดูแลที่เหนือกว่าใคร แล้วจะมัวมานั่งน้อยใจ เสียใจ เป็นบ้าอยู่คนเดียวแบบนี้ทำไมกันนะ คุณเหนือคะ คุณเหนือ ตื่นเถอะค่ะ กลับไปนอนที่ห้อง ดาวเหนือคืนสติ ก่อนจะพลิกตัวกลับมามองเห็นวันจันทร์ยืนอยู่ หนาวอ่ะ ค่ะ กลับไปนอนที่ห้องนะคะ นี่เพิ่งตีสองเอง เธอหายดีหรือยัง วันจันทร์ลอบยิ้มในใจเพียงลำพัง เสียงงัวเงียนั้นแฝงไปด้วยความห่วงใย เจ้าตัวลุกขึ้นมานั่ง แล้วดึงเธอเข้าไปกอดเอาไว้ เธอหายดีหรือยัง หะ หะ หายดีแล้วค่ะ ความใกล้ชิดทำให้วันจันทร์เกิดอาการเก้อเขิน แล้วก็ต้องตกใจ เมื่อเธอเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของเขา จะทำอะไรคะ นอนไง ดึกดื่นตื่นขึ้นมาทำไม เดี๋ยวก็เวียนหัวอีกหรอก ดาวเหนือว่าแล้วตวัดร่างบางเข้ามาในวงแขน หลังจากนั้นจึงลุกขึ้น แล้วพาวันจันทร์กลับไปวางไว้บนเตียง เธอวางวันจันทร์อย่างอ่อนโยน ก่อนจะเดินไปอีกฝั่ง แล้วตามขึ้นมานอน ฉันหนาว ขออนุญาตกอดได้ไหมอ่ะ เสียงคล้ายคนละเมอ ตั้งแต่ถามอาการและเข้ามากอดเธอแล้ว สุดท้ายเธอก็ถูกเขาอุ้มกลับมาที่เตียง ดาวเหนือเข้ามาในผ้าห่มผืนเดียวกัน แล้วก็วาดแขนกอดวันจันทร์เอาไว้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนโดนกอดนั้นกำลังแข็งทื่อคล้ายกับต้นไม้ไปทุกที ลมหายใจของดาวเหนือไหลรินลงมายังซอกคอของวันจันทร์ บังเกิดความรู้สึกว่าจะจักกะจี้ก็ไม่ใช่ ว่าจะดีก็ไม่เชิง มันก้ำกึ่ง อีกทั้งยังรู้สึกแปลกๆ แม้ในตอนนี้จะหายใจแรงเธอก็ไม่กล้า จักขยับหนีออกห่าง ก็ยังนึกกลัว นอนสิ นอน ดึกแล้วนะ คนขี้เศร้ายังมีหน้ามาบอกกัน แล้วมากอดเธอแบบนี้จะให้หลับลงไปได้อย่างไร ตัวเองนอนหลับสนิท แล้วเธอเล่า จะหลับโดยที่เขากอดเอาไว้ทั้งคืนอย่างนี้นะหรอ แต่ถ้ามองในแง่ดี มันก็ทำให้เธออุ่นใจอย่างประหลาด แล้วก็อีกครั้งที่สมองมันเอาแต่คิดว่า อ้อมกอดนี้ของคุณเหนือ เคยเป็นของใครมาบ้างนะ ผู้หญิงคนนั้นจะรู้สึกดีอย่างนี้หรือเปล่า สำหรับวันจันทร์แล้ว มันให้ความพอใจอย่างคาดไม่ถึง และเป็นอีกครั้งที่ความหึงหวงพลันก่อเกิด วันจันทร์กระชับมือของเขาที่กอดเอาไว้ตรงท้องน้อย นึกหวงแหนอ้อมกอดแสนอบอุ่นนี้เหลือเกิน ขอให้พรุ่งนี้ คุณเหนือตัดสินใจบอกความจริงกับเธอ ไม่อยากให้เขาปกปิด เพราะยิ่งปกปิด มันก็ยิ่งทำให้เธอหวาดระแวง กลัวเหลือเกินว่าคุณเหนือจะมีใครหลายคนในหัวใจ สำหรับวันจันทร์คนนี้มีเขาแค่คนเดียว ตอนนี้คุณเหนือคือคนที่ได้หัวใจเธอไปแล้ว ถ้าหากเขาไม่ยกหัวใจทั้งดวงให้เธอเหมือนกันล่ะ เธอจะเป็นยังไงนะ จะเจ็บปวดมากหรือเปล่า คุณเหนือคะ จันรอฟังความจริงจากปากของคุณเหนืออยู่นะคะ